สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ รอบรู้ข่าว Sport News Today อัปเดตการสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกม 2022 จัดขึ้นที่เมืองหางโจวประเทศจีน ไม่ผิดนะคุณผู้ชมปี 2022 นะครับสำหรับในครั้งนี้ครั้งที่ 19 ซึ่งเลื่อนการจัดมาจากสถานการณ์โควิดนั่นเองถึงปีนี้จะเป็น 2023 ก็ตามนะครับ ทีมชาติไทยคว้าเหรียญแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับรายการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ในครั้งนี้ หลังจากที่เรือพาย 2 ฝีพายหญิงระยะ 2,000 เมตรณัฐธิดากระจ่างแจ่มและ ปาริสาแช่มพุทธา สองนักกีฬาสาวไทยสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะครับและก็เป็นเหรียญแรกของนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมครั้งที่ 19 สำหรับการแข่งขันนะครับก็คือที่เมืองหางโจวประเทศจีนหางโจวเกมส์หลังเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 3 ด้วยเวลา 7.21.70 นาที ส่วนเหรียญทองนั้นตกเป็นของหลู่ซีหยูกับเสินซวงเหมยนักกีฬาเจ้าภาพนะครับซึ่งทำเวลาได้ 7.03.41 นาที และเหรียญเงินเป็นของ มาซาจาเวอร์และก็นารุซี่ทาเซคานจากอิหร่านทำเวลาได้ 7.17.08 นาที หลังการแข่งขันณัฐธิดาและก็ปาริสากล่าวร่วมกันนะครับว่ามีความกดดันตั้งแต่ก่อนการแข่งขันเพราะว่าได้เข้าชิงแล้วก็เป็นนักกีฬาประเภทแรกที่เข้าชิงแต่ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่เราเตรียมตัวฝึกซ้อมกันไว้1ปีเต็มรู้สึกดีใจมากเพราะมันเป็นแมตช์ที่ใหญ่มากเอเชียนเกมครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่มาครั้งแรกนะครับเป็นปี 2018 ที่อินโดนีเซียเราไม่ได้อะไรติดมือกลับไปเลยปีนี้ก็คือตั้งใจเต็มที่ความสำเร็จครั้งนี้อยากฝากถึงครอบครัวสู้เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองแล้วก็ขอฝากเหรียญรางวัลเหรียญทองแดงนี้ให้กับคนไทยทุกคนด้วยทางช่องก็ขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยนะครับเรือพาย2ฝีพายหญิงนั่นเองนะครับคว้าเหรียญทองแดงให้กับ ทีมชาติไทยได้สำเร็จนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับความสำเร็จของทีมทัพนักกีฬาไทยมีอีกกีฬาหลายรายการนะครับที่เราจะได้ลุ้นเหรียญรางวัลซึ่งในการแข่งขันที่เมืองหางโจวประเทศจีนเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ในครั้งนี้นะ ก็มีการ ชิงชัยกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกคือวันที่ 24 กันยายนนั่นเองคุณผู้ชมก็มาติดตามนะครับเกี่ยวกับการสรุปผลเหรียญรางวัลเดี๋ยวแอดมินก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ และหนึ่งเรื่องที่เป็นสถิติครองอันดับหนึ่งเหนือกว่าทุกทีมชาติในอาเซียนในเอเชียนเกม 2022 แม้แต่เจ้าภาพยังสู้ไม่ได้เลยนะครับคือสถิติเรื่องอะไรมาดูกันเลยนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะชนะชาติที่มีประชากรมากกว่าอย่างจีนอินโดนีเซียญี่ปุ่นอินเดียแล้วก็เกาหลีใต้ วันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 การแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนเปิดฉากอย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการชิงชัยเหรียญทองนะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการทำพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ โดยในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับซึ่งในการแข่งขันมหกรรมอันยิ่งใหญ่ของทวีปเอเชียเนี่ยนะคุณผู้ชมมีนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมด 934 คนครับซึ่งมาเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศในอาเซียนแถมมากกว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้อินโดนีเซียแล้วก็เจ้าภาพอย่างประเทศจีนอีกด้วย โดยในชาติอาเซียนนี้นะครับอินโดนีเซียเนี่ยส่งนักกีฬามาแข่งขันน้อยที่สุดเพียงแค่ 415 คนเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นสถิติการครองอันดับหนึ่งนะของทางอาเซียนของเรานะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยส่งทีมทัพนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันถึง 934 คนนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดูการสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บสนุกนะครับซึ่ง สามารถที่จะกดเข้าไปรับชมอัปเดตได้นะคุณผู้ชมมาที่การสรุปผลเหรียญรางวัลเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนปี 2022 คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับทางอาเซียนเนี่ยนะครับมีอินโดนีเซียแซงทีมชาติไทยไปแล้วนะครับในการ คว้าเหรียญรางวัลนะครับแล้วก็จะมีทางเวียดนามด้วยแซงไปแล้วคุณผู้ชมแล้วก็จะมีทางด้านบรูไนด้วยนะคุณผู้ชมแซงทีมชาติไทยไปแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหทีมชาติอาเซียนของเราเนี่ยนะครับในวันแรกก็พากันโกยเหรียญไปหลายประเทศแล้วนะครับทีนี้เนี่ยนะครับทีมชาติไทยก็โกยมาได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้นะครับวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องติดตามอัปเดตเกี่ยวกับผลงานทีมทัพนักกีฬาไทยแล้วก็ทีมทัพนักกีฬาอาเซียนด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีทั้งทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ทางด้านเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านอินโดนีเซียรวมถึงบรูไนด้วยเก่งกันมากๆเลยคุณผู้ชมก็ขอให้เก็บกันมาเยอะๆนะครับในชาติอาเซียนของเรานะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดการสรุปผลเหรียญรางวัลกันเลยครับ ตอนนี้อันดับ 1 เป็นจีนเจ้าภาพนะครับรั้งอันดับที่ 1 มีทั้งหมด 12 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงรวม 17 เหรียญ อันดับ 2 เป็นเกาหลีใต้มี 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 9 เหรียญอันดับ 3 อุซเบกิสถานมี 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 6 เหรียญอันดับ 4 ญี่ปุ่น 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงรวม 5 เหรียญอันดับ 5 ไต้หวัน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงรวม 3 เหรียญอันดับ 6 ฮ่องกงมี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงรวม 2 เหรียญ อันดับ 7 อินเดียนะครับ มี 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวม 5 เหรียญ อันดับ 8 อินโดนีเซียมี 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงรวม 4 เหรียญ อันดับที่ 9 คาซัคสถานมี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงรวม 2 เหรียญ อันดับที่ 10 อิหร่านมี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงรวม 2 เหรียญ อันดับที่ 11 เป็นบรูไนครับได้ 1 เหรียญเงินนะครับ อันดับที่ 12 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 13 มองโกเลีย 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 14 เวียดนาม 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 15 เกาหลีเหนือ 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 16 ทีมชาติไทยครับ 1 เหรียญทองแดง แล้วก็อันดับที่ 17 อันดับที่ 18 นะครับเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็มาเก๊าอย่างละ 1 เหรียญทองแดง ส่วนชาติอื่นยังไม่ได้เหรียญนะครับ นี่ก็เป็นสรุป เหรียญรางวัลล่าสุดนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับเพิ่งทำการแข่งขันเป็นวันแรกข้อมูลณตอนนี้คือเวลานะครับ 18:50 น.นะคุณผู้ชมที่แอดมินได้อัปเดตข้อมูลตรงนี้ก็น่าจะมีเหรียญรางวัลมาเพิ่มนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงของดึกๆจะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสรุปเหรียญรางวัลเอเซี่ยนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคุณผู้ชมนะครับเป็นวันแรกนะครับซึ่งต้องรอติดตามชมผลงานทีมทัพนักกีฬาไทยกันต่อไปแล้วก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมทัพนักกีฬาของเราครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผล เอเซี่ยนเกม 2022 การสรุปผลเหรียญรางวัลสวัสดีครับ